กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอ Trade Up cs2 นะ ไม่อีกครั้งเพราะว่านี่คือ Trade Up แรก แล้วคลิป Trade Up แรกของกูก็คือเป็น
ครั้งแรก
Trade Up ที่มาพร้อมอัปเดตใหม่เลย ก็คือการ Trade Up ปืนแดง ห้า ชิ้นให้กลายเป็นมีด หนึ่ง เล่มเฮ้ยเอ้ยโหดมากนะครับ คืออัปเดตนี้โหดมากต้องเท้าความก่อนว่าอัปเดตนี้ตอนนี้ทำให้ตลาดเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลย ปืนแดงราคาพุ่งมากมีดเนี่ยราคาร่วงสุดๆเลยนะครับตอนที่อัดอยู่เนี่ยตอนที่อัด <laughs> ตอนที่อัดกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมก่อนฮาโลวีนนะครับ
ใช่
หลังจาก trade up กันไปแล้วเนี่ยจะมีอัปเดตหนึ่งตามมาอีก ซึ่งอาจจะทำให้มีดเนี่ยราคาลงอีกนะครับ เพราะว่ามีดเล่มที่มาจากการถูก trade เนี่ยหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกำลังจะโดนเอามาปล่อย หมายความว่าเขาลุ้นกันอยู่ว่าราคามีดมันจะตกลงไปอีกมากแค่ไหน เพราะว่ามันแปลว่ามีมีดใหม่ๆเข้าตลาดเต็มไปหมดเลย เพราะงั้นวันนี้เราอาจจะไม่กำไรเหี้ยอะไรเลยก็ได้ <laughs> คือโง่ล้วนๆ
จริง <laughs>
ส่วนปืนแดงหลังจากนี้ราคาก็อาจจะยิ่งพุ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าแบบ supply ก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ตลาดตอนนี้เป็นอะไรที่เดาไม่ได้เลยเนาะ แล้วก็หลายคนก็ก็เสียความเชื่อมั่นกับตลาดไปเลยนะ ราคาตลาดเคาน์เตอร์ตกยวบเลยวันแรก หกพัน ล้านมั้งวงเงินของตลาดใหญ่ หกพัน ร่วงมาเหลือไม่ถึง สี่พัน ด้วยวันนั้น ก็คือช็อกกันมาก แล้วก็มีข่าวนี้ด้วยเนาะ ก็ที่จีนก็มีคนตัว เหมือนกู้เงินมาเพื่อมาลงทุนในเคาน์เตอร์แม่งต้องใช้วิจารณญาณจริงๆนะเคาน์เตอร์เนี่ยก็อัปเดตเดียวคือแม่งเปลี่ยนเกมได้หมดเลยทำอะไรก็ต้องระวังคือสุดท้ายคือไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่เงินเย็นอะไม่ควรเก็บไว้
จริง
แล้วก็ถ้าจะซื้อขาย skin ก็จะลงทุนก็วางแผนดีๆดูดีๆ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งเปิดกล่องหา skin เล่นอะไรเงี้ยคือเน้นให้แบบเราเล่นเองดีกว่าหมายถึงว่าสมมติเราซื้อมีดเราก็ซื้อเพราะว่าเราชอบมีดเล่มนี้จริงๆอะ
อืม ไม่ต้องสนราคา
เออไม่ไม่ใช่เพราะว่าแบบมึงซื้อเพราะว่ามึงจะแบบลงทุนขายต่ออะไรอย่างเงี้ยเออคืออ่ะถ้าจะทำเพื่อเก็งกำไรก็ไม่ว่ากันมันก็มีคนทำเยอะแยะเออคนในกลุ่มก็เยอะแยะโอเคหมดช่วงมีสาระแล้วไอสัตว์แต่พวกกูจะเล่น
เก็งกำไร ใช่ กูจะ trade up กันละ
พวกกูจะ trade up นะครับ แต่วันนี้เนี่ยปัญหาก็คือผมเนี่ยมีปืนแดงที่ผมคิดว่าจะเอามา trade up เนี่ยอยู่แค่สี่กระบอกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมา trade up ชมพูให้เป็นแดงด้วย แล้วก่อนหน้านั้นเราก็จะ trade up ม่วงให้เป็นชมพูก่อนด้วยมันๆ นี่เลยตัวนี้ครับที่เราจะใส่ trade up เอ เค สี่สิบเจ็ด Night Wish ครับ Field Tested ตัวนี้ตอนนี้ราคาตลาดข้างนอกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญ
ซื้อมาเท่าไหร่นะตอนแรก
ตอนแรกตัวนี้ สามร้อยเฮียเพราะว่าปืนแดงพุ่งจัด
ไอ้เหี้ย
นี่ตัวที่ สอง ที่เราจะใส่ใน trade up ครับ นี่เลย เอ เค สี่สิบเจ็ด Empress กระบอกนี้งามเหมือนกันนะ งามเหมือนกันนะ มีสติกเกอร์ด้วยคือจริงๆผมชอบส่วนตัวนะอันเนี้ยเพราะว่ามีสติกเกอร์มีอะไรอยู่แล้ว
ซื้อต่อซื้อต่อ
แล้วมันเป็น skin skin ที่สวยอยู่แล้วด้วย ตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นไปอีกนิดเดียว เพราะว่ามันเป็น skin แพงอยู่แล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ เจ็ดสิบสอง เหรียญนะ field test เหมือนกัน ต่อมานี่เลยโอ้โหคลาสสิกจริงๆ เด็ก ซี เอส โก ทุกคน Minimal Wear ครับ
จริง
Op Hyper Beast ครับ เป็นอีกกระบอกที่ผมแบบใช้มานานเหมือนกันนะ ก่อนที่ตอนนี้ผมจะมาเปลี่ยนเป็นนี่ อวดทำไมวะไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่ได้เล่น
อืม
เล่นแต่เอ
<laughs> จริง
เคไอ้เหี้ยของที่ห้าคือนี่ครับ พี เก้าสิบ Asimov สุดที่รักเหมือนกันนะครับสำหรับคนเล่น พี เก้าสิบ ไม่ใช่สำหรับคนเล่น ซี เอส โก มาเนาะเป็นที่สุดแล้วมันไม่ที่สุดแล้วกัน Asimov แม่งคือ Asimov แต่ตัวนี้ Field Tested เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยตัวนี้ราคาพุ่งเหี้ยๆเลย เพราะว่ามันมาจาก Operation Breakout ครับ ซึ่งมีโอกาสได้ Butterfly อีกหนึ่งกระบอก
อุ้ย
ตอนนี้เรามีสองกระบอกที่โอกาสทำให้ได้
เยอะ
Butterfly ไอ้เหี้ยของจริง
จริง
Collection Breakout ทำมีโอกาสได้ Butterfly นะทำให้ราคาเนี้ยพุ่งพ่อมตายเลยแบบไอ้เหี้ย พี เก้าสิบ นี่ตอนแรกแม่งสามร้อยสัตว์ตอนนี้ สามพัน ครับท่านผู้ชม สามพัน กว่าด้วยตัวนี้นี่น่าจะเป็นปืนที่แพงที่สุดที่เรามีใน Trade Up วันนี้แล้วนะ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยเลิกเลิกน้ำลายได้เหี้ยพูดมากชิบหายขอโทษปืนม่วงกันก่อนเป็นเป็นปืนชมพูนะครับปืนม่วงสิบกระบอกแรกของเรา Trade Up แรก warm up warm up หาปืนชมพูโปะ มาแล้วเฮ้ยไอ้นี่ใช้ได้นะไอ้นี่ใช้ได้นะ
อื้อหือได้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 จริง
เออ Latte Rush กับ Shallow Grave ไม่จำได้ว่าแพงสองอันเนี้ย
โอ้มันขึ้น Long Dog นี่หว่า
ใช่
พี่แล้วเทรดอันนี้ได้ Long Dog ทำไงเนี่ย
อ่าก็ทำไม่ได้ไงไอ้เหี้ยแต่ได้ Long Dog ก็กำไรอีกแบบหนึ่งแต่คลิปคลิปก่อยจัดเท่าที่เข้าใจนะครับ
เลย
ก็คือเอ่อ Dream and Nightmare เนี่ยใส่มาแล้ว ห้า กระบอกนะครับ มีโอกาสได้ปืนจากคอลเลกชัน Dream and Nightmare เยอะที่สุดรองลงมาก็น่าจะเป็น Shadow นะ Shadow มี สอง ตัวไหนดูดิ Golden Coin กับ Q Confirm เฮ้ย ก็โอเคดิ
โอ้แพงนะ
ได้ Q Confirm ก็ลั่นนะดิ
แพงอยู่นะ
Q Confirm ก็เก่าดิแปลว่ามีดสวยนี่
จริงลั่นดิ เออ
โอ้ย งั้นมีลุ้นมีลุ้น
ใช่
แล้วก็สำคัญก็มีโคม่าสองด้วยนะ ซึ่งถ้าได้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เอส Hyper Beast นี่ก็คือเดือดจัดๆ มา
เลื่อนดูค่อยๆดูคอลเลกชันไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม มาแล้วครับ ไอเทมสีแดงของเราครับ มาแล้ว ผมจะค่อยๆนะ
อะไรวะ
ผมจะค่อยๆนะ
ค่อยๆดูดีดูดิดูดิ
แง้ว แง้ว ปืนสั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
ปืนตีมไม่ใช่ไม่ใช่ปืนอะไรอะ
ฮะ กาลิวหรืออะไรงั้นเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ปะวะ เอ็มโฟร์
ใช่เหรอเอานะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้
โอเค
สวยสวยสวย
อย่างนี้โอเค อย่างนี้โอเค เพราะว่านี่คือ เอ็ม พี ไนน์ เอ็ม พี ไนน์ นี้ตอนแรกเพื่อนผมเปิดได้นะครับ แล้วก็ตอนนั้นราคาแม่งแบบว่า เก้าสิบบาท
อืมตอนนี้แล้วตอนเนี้ย
<laughs> เศร้าสัตว์ คือเป็นแบบเปิดได้ปืนแดงที่เหี้ยที่สุดในช่อง ปรากฏว่าตอนนี้ สองพัน แล้วนะ อ๋อ Field Tested นะ Field Tested นะเพิ่ง craft มาเลยนะครับ
เออสองจุดเก้า
Starlight งั้นก็ได้อยู่นะ เพราะว่าอย่างนี้ก็มีลุ้น Butterfly ใช่ไหม
อืม ใช่มีบัตเตอร์ไฟ
เยอะเลยอะจัด line up ของผมก่อนวะอ่า Nightwish พี่ใหญ่ครับ
ครับครับ
ไปก่อนเลยเป็น เอ เค ลายเก่า Starlight นี่เลยเพิ่งเปิดมา trade trade up เลยน้องใหม่ Hyper Beast ครับขู่เก่าๆเลยนะ Hyper Beast ไอ้เชี่ยเสร็จแล้วนี่เลยคุณปู่คุณปู่แล้วก็ฝ่ายเหี้ยไม่เข้าไอ้สัตว์
ดราก้อนไฟ ดราก้อนไฟ
Asiimov ครับ แล้วก็ปิดด้วย Empress ครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้มีเว็บนี้นะคุณ Trade Up Spy นะ ไปลองใช้กันดูได้นะครับ ตอนนี้ Trade Up นี้เราประมาณนี้นะครับนะ Nightwish สี่สิบสาม ดอล Empress เจ็ดสิบสอง ดอล Hyper Beast สามสิบเก้า ดอล Asiimov หนึ่งร้อยแปด ดอล แล้วก็ Starlight Collector สี่สิบ ดอล Trade Up นี้มูลค่า สามร้อย เหรียญนะครับหมื่นบาท นี่คือ list ของมีดที่เรามีโอกาสได้ทั้งหมดนะครับ เยอะเฮียเฮียเพราะว่ามันมาจากหลายคอลเลกชันมากๆ
เยอะสัตว์
เอ่อ Falchion Butterfly โหถ้าได้ Gamma Doppler นี่กราบตีนงามๆ Butterfly อะอย่างน้อยอะได้ Butterfly ยังโอเค
เออ
แล้วก็มี
ได้บัตเตอร์ไฟ
Fade ด้วย Fade คือล่วงยับไอ้เหี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ Butterfly Knife Doppler ด้วย ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น มา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เย้
นี่แหละความจริงไอ้เหี้ยเอาเงินหมื่นมาแลกอะไร
ย
เดี๋ยวเราจะได้เห็น มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะได้ Butterfly นะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือได้ขยะ คือได้แต่แบบก็คงไม่ดีใจเลยอะแล้วก็โอกาสอาจจะไม่กำไรสูงด้วยนะที่เหลือนะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์กำไร หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ nice หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ กดแล้วนะ หนึ่ง สอง
โอ้
กดแล้วครับ
ไปแล้วไอ้เหี้ยกดไปแล้ว
มาอะไรครับ มาอะไรครับ
ดูปลายมีดก่อนปลายมีด
ไปมีดเหรอ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ไอ้เหี้ย Butterfly เหอะ
ขอเห็นปลายแหลมขอเห็นปลายแหลมกูอยากเห็นปลายแหลมค่อยๆใจเย็นก่อน
Butterfly ปลายแหลมจริง เฮ้ย เฮ้ย
Falchion เหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย Butterfly
เหี้ยฟอเฮ้ย Butterfly Butterfly
Butterfly Butterfly แต่ว่าถลอก
Butterfly
แล้วสีก็เหมือนจะไม่มีด้วย
เย้ย
<laughs> เอานะ ปิดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย Butterfly Knife
ไน แต่ว่าเหมือนจะถลอกครับ เท่าไหร่ field test
แต่ก็ Butterfly โอเค
อย่างน้อยก็ Butterfly ครับ Steam ตลาด Steam ตอนนี้ถูกสุด
กำไรกำไร
สองหมื่น ครับ
สองหมื่นครับ
กำไรครับ ก็ถ้าตีจริงๆ ก็น่าจะกำไรสักประมาณ ห้าพัน อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าตลาดข้างนอกตอนเอาเป็นว่าตอนนี้ขายกันประมาณ
อืมใช่
สี่ห้าพัน ดอลเอ้ยสี่สี่ห้าพันที่อะไรสี่ห้าพันก็ดีสี่ห้าร้อยดอลก็ถือว่ากำไรเป็น
เอ้ยห้าร้อยดอล
trade up ที่กำไร แต่ว่าเสียดายเป็น
จริง
field test แล้วก็เสียดายมีลายอื่นอีกตั้งเยอะแยะที่มันออกได้นะ
ใช่ใช่ใช่เออ
เออแต่ว่าถือว่าโหดแล้วนะที่ไม่ขาดทุนเพราะจริงๆแล้วก็คือโอกาสกำไรเมื่อกี้ก็แค่หนึ่งในสามเท่านั้น
จริง ใช่ น้อยเออ
นะ ได้มาแล้วครับ Butterfly Knife Night ครับ เย็ดดอ
เย็ด
คลิปยาวแล้วไอ้เหี้ยแจกอะไรดีวะ แจกนี่ดีกว่า NXZ Special นะ ไหนๆละ Max เซเว่น Bulldozer Field Tested กระบอกนี้นะครับ NXZ Special นะ เราเป็นเป็นช่องเราก็ต้องแจกของแบบนี้ ตอนนี้ก็น่าจะ สองสามร้อย นะ ไม่น่าเกลียด แจกเลยกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะ ชิวๆอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Trade Up วันนี้ครับนะ เอาเป็นว่าได้มาแล้วครับนะ Butterfly Knife ต่อจากนี้คือคลิปกูมีแต่ควง
นั่นแหละ
Butterfly แล้วเออมีดอื่นเลิกไอ้เชี่ยนี่ทิ้งขยะเลยไอ้สัตว์ทุเรศ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่
ให้กูได้
เออ นะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยกด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ลงมีคอนเทนต์แบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะ ลากันไปด้วยการกด Armory นี้ครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้เหี้ย